มาดิมาดิมาดิเอายังอ่ะมา
ไม้ไม้เลย
เอาเลย
ดิมาสิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาสิมาสิ กลับโรงพยาบาลเลยครับคุณหมอกลับโรงพยาบาลเลยครับกลับโรงพยาบาลเลยครับอุ้ย
โอเคครับ
อะไรตรงไหนครับ นี่ไปเป็นที่ระลึกครับ
สวัสดีครับพี่ปาวาสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับใครอ่ะ
ใครลงไม่ได้ครับ
เอาแล้วเอาแล้วอ้อนอีกแล้วอ้อนอีกแล้วอ้อนแล้วดูเด้อดูเด้อ
เฮ้ ย
เอ้ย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 โอ้โหโอ้โห
เด้อเด้อดูเด้อดึงจัดอ่ะดูเด้อดึงจัดอ่ะ ดึงจัดอ่ะ
ไม่โกรธครับยิงเลยผมไม่โกรธเนาะ
หลบ หลบแท็กซี่นะครับหลบแท็กซี่นะครับ
เนาะพี่น้องยิงผมก็ไม่ว่าอยู่แล้ว
ไม่ดูดิเขาลงรถมาแบบแปลกๆอ่ะควักอาวุธอาวุธลงมาเลยอ่ะ
เออเขายั่วจัดอ่ะเขายั่วจัดอ่ะ
ใครควักครับเนี่ยไม่มีใครควักนะ
อันนี้ยั่วป่ะครับเนี่ยอันนี้ยั่วป่ะครับ
ก็ลงได้กูก็ลงได้ดิงั้นอ่ะกูก็
ใช่
เนี่ย
ลงได้ดิไม่ได้มีอะไรดิ
ครับพี่
ลงได้ดิพี่
ผมก็ลง
พี่
เปา
ได้ดิ
ลงได้แล้วพี่
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
หลบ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 แท็กซี่นะครับจะถอยไป
เออ
ตีน
คน
ข้างหลัง
พี่พี่
ตัวฟรี
ครับ
เดินให้ปวดตีนก็ได้ครับได้
ผมก็ลงได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอใช่ปะล่ะ
มึงไม่เดินหน้า
ครับพี่
เออใช่ปะล่ะ
ไปอ่ะ มึงไม่เดินหน้าไปอ่ะ
เออ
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 อย่าตีกันอย่าตีกัน
พี่เดินได้อยู่แล้วพี่ ถ้าพี่ไม่ปวดตีนพี่ก็เดินไปเลยครับพี่
ผมไม่ได้เป็นอะไรผมปกติดีผมก็เดินเล่นเรื่องผมทำไมอ่ะ
แต่ผมรักพี่นะผมรักพี่นะ
ครับ
รักพี่เสมอครับ
จีดักแชทดิจีดักแชทดิดักแชทดิ
เขาไม่ตีกันหรอก
อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ
ถ้าเกียร์ตำเฮียอะไร
ครับอยู่ตรงเนี้ย
อยู่เยอะอยู่เยอะ
เออ จะตีกันอย่างเดียวเลยครับพี่
พี่เราคุยกันก่อนเราสามารถบัฟกันได้ใช่ป่ะเราสองคนอ่ะ
บับได้พี่บับได้หมดพี่ผมชิว
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะเสีย พี่คิดอยู่อย่างนี้อีกเดี๋ยวก็งอแงอีก
โอ้ยไม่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 
ไม่ใช่
อ่ะดาบงอแงละ
ไม่ใช่มันลบเดี๋ยวมันลบ
ไม่พี่พี่พี่
เดี๋ยวมันลบมันลบเพื่อนผมอีก
ไม่ไม่พี่
เออ
พูดอะไรวะพูดอะไร
เฮ้ยเฮีย
เอาก็ปั่นประสาทไปก่อนปั่นประสาทปั่นประสาทปั่นประสาท
อ๋อไม่คิดผมไม่คิดผมไม่คิด ผมไม่คิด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 
ฉันเสียก่อน
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรผมแต่ผมพูดกับพี่ไปแต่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 พี่ไม่ฟรีแต่เฮียแต่เฮียจีฟรีอะพี่
ผมไม่คิดหรอกแต่ผมแค่แค้นเฉย
เราไปพร้อม
ไม้เดียวไม่ทำเฮีย
แต่ว่าเจอ
ไอ้
เลยอะ
ที่พี่พูด
ช็อป
ใช่ป่ะ
ตัวฟรีแล้ว
stream ครับ
ทำไมเงียบกัน
แบบว่าพี่ก็โดนพี่ก็โดนพี่ก็หัวแตกนะพี่ก็หัวแตกนะเอา
ตอนนี้น่าจะไม่ไปแล้วครับซัมเดย์อ่ะ
ใช่
จริง
รอ
พี่พี่ไม่
นะผม
ให้ช็อปมัน stream
ฟรีไงผมก็
จำได้
แล้ว
มองพี่ผิด
อะทรงเนี้ย
ค่อยไป
อาจจะเป็นจีไง
ที่โดนที่โดนผมชี้อะ
ใช่ใช่พี่แต่แต่พี่ล้มหมดนะพี่จำได้ไหม
เออใช่ไง ไม่ไม่อันนี้จำไม่ค่อยได้ครับแต่ผมจำได้ว่าผมชี้พี่นะ
เอางี้อย่างงี้พี่เลขอะไรอ่ะพี่พี่
อืมแค่นั้นเอง
ให้มันทำคอนเทนต์ครับไม่อยากไปแบบว่า
เลขอะไรอ่ะ พี่เลขอะไรอ่ะ
สามศูนย์หนึ่งทำไมพี่
ไปเป็นภาระมันอ่ะ
สามศูนย์หนึ่ง
เอาไว้กินพี่ผมเห็นพี่นอนบ่อยน่าจะง่วง
โอ้โห
หวัง
เย่
ผมหวังดีพี่หวังดี
<laughs> โอ้โหไอจีให้กาแฟกูบอกเห็นนอนบ่อยว่ะ
เออ โอ้ดูง่วงไง
กูว่ากูว่าเรากู
ไม่ลงครับ
ใช่
กูว่า
ทำไมยิงไม่ได้วะเอ้าทำไมมัน
กูว่าสันติ
พี่จะได้
ยิงวะ
ไม่ใช่ทางออกแล้วว่ะเพื่อน
พี่พี่จะได้แบบ
เอ้า
เขาเขาคุยเขาเอากูเกินไปว่ะ
ว่า ทำตาโตๆอ่ะพี่เวลาไม้เข้าที่หน้าพี่อ่ะพี่จะได้เห็นชัด
โอเค
นี่ผมบอกจีพี่ผมพูดผิดแล้วดีครับดี ไหนๆก็จะลงจะรีแล้วสักหนึ่งเหนื่อยไหม
อันนี้มาดิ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 
จีมึงก็เล่นดีๆหน่อยนะเว้ยเฮีย
วิ่งนะวิ่งเล่นนะวิ่งเล่นเฉยวิ่งเล่นวิ่งเล่นนะวิ่งเล่น
มาดิมาดิ
มาดิอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เราคุยกันตั้งหากนะเรากันแค่นี้นะเหม่อเหม่อเลยไหม
สี่สี่อ่ะสี่สี่ใช่ไหม
เอามาดิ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 
อ่าได้สี่สี่
สี่สี่ไอ้เซิร์ฟ
มาดิ
ได้อ่า
ลงมาดิเซิร์ฟลงมาดิ
มาดิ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 กูใส่สเต็ปยศด้วยตอนเนี้ยมาดิ
ไอ้เว้ย
มาดิมาดิ
ไอ้เว้ย
มาดิ
ไอ้เดี๋ยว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 
กูเองกูเอง
มาดิมาดิ
ไอ้
ที่พันอะ
มาดิ
ไอ้น้องไอ้ไอ้
ครับครับครับ
ก๊อป ก๊อปน้อง
มาดิมาดิมาดิ
ไอ้เคไปไหนอะ
เอาไปไหนอ่ะอีกสองคนน่ะ
เดี๋ยวคนหนึ่งครับมีคนอ่ะมีสี่หรอ
เอาอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
โอ้ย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 
ไอ้เคไปไหนอะเรียกเคดิ
สับมา
วิ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวหาว่าลุมไงเดี๋ยวหาว่าลุมไงเดี๋ยวหาว่าลุมไง
ลุงด้วยไอ้พี่มานี้
จริงๆเอาก่อนเลยก็ได้นะจริงๆ
เอ้ยเอ้
ไม่ได้อ่านชื่อใครไปอย่าง
เออ
ยเอ้ยเรา
งอนนะ
เรานักเลงตีกัน ไอ้ควักดิเวน
เอาแล้วครับพี่เตอร์ขอบคุณนะครับเว้ยขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเรียกคนก่อนฮะ
ไอ้เซิร์กกูว่าลุมลุมไอ้ไอ้ก่อนไอ้ไอ้มันเก่งลุมไอ้ไอ้ก่อน
เจอกันไหมนะ โอ้ไม่ไหวก็กูไม่ไหวกูไม่ต้องรู้ไม่แย่กูเอาเองไอ้สัตว์
ใช่
อ่าโอเคโอเค
ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตี เอาไหม ไปมาละครบละเฮียกี่คนวะเนี่ยเขามาห้าว่ะ
สี่ครับสี่ครับสี่สี่ไอไอ
โอ้ยเหี้ยไม่มียา
ไว้ไม่ต้องยุ่งน้องไว้ไอไอไอ ไอเหี้ยนี่มือเก่งนะไอ
มาดิมาดิเอายังอ่ะรอนาน
โอ้เล่นไม้กันหมดเลยเหรอ
เอาสี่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 ก็สี่
จัดอ่ะ
ไอ
สี่เออ
แป๊บนึงครับน้องผมน่าจะปวดเยี่ยวน่ะรอแป๊บนึง
นู่นเอาอีกคนนึงมาสิอีกคนที่เขาว่างเขาพร้อมน่ะ
ไม่เอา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 
ใช่
น้องผมไม่ชอบความรุนแรง ไอ้ พี่ไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดิมาดิมาดิเอายังอ่ะมา
มามาเลย
เอาเลย
ดิมาสิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาสิมาสิ อุ้ย
พี่เซิร์ฟพี่จะไปร้านเกมกี่โมงพี่วันเนี้ย
นะ The best ป่ะ แหม The King จริงๆ อันนี้จบนะอันนี้จบนะพี่พันธ์นี่จบนะจบจำไว้แล้วหรือนะ อาจารย์ที่ต้องขออนุญาตชิงจักรพรรดิคืนแล้วล่ะเนี่ย อย่าแอคเลยอ่ะอันนี้แอคเลยนะขออนุญาตขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตชุบเลยครับชุบคลิปไอ้ชุบชุบฝ่ายชนะก่อนครับ
แก๊งไหน
ASAP เอากลับโรงพยาบาลครับ
ชุบไปได้ครับพี่
อ้าวเหรอครับโอเคครับเดี๋ยวผมชุบเองก็ได้ครับเดี๋ยวผมชุบ ASAP กลับโรงพยาบาลครับพวกขี้แพ้เอากลับโรงพยาบาลเลยครับ ขี้แพ้กลับโรงพยาบาลครับผม อ๋อครับพี่เพื่อนเขานี่อ๋อ กลับโรงพยาบาลเลยครับคุณหมอกลับโรงพยาบาลเลยครับกลับโรงพยาบาลเลยครับ
โอเคครับ
กลับโรงพยาบาลเลยครับกลับโรงพยาบาลเลยครับกลับโรงพยาบาลเลยครับกี่แพ้กลับโรงพยาบาลครับผมกลับเลยครับกลับเลยเอ้าแล้วยูเป็ดไม่ตื่นอ่ะ กลับโรงพยาบาลเลยครับหมอ
ไอ้ตึงเลยนี่
เมื่อกี้เราจอดเราจอดซื้อกล่องซ่อมแป๊บเดียวตีนยับแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
ชุบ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 พี่เปาเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพี่เปา
เฮ้ยมึงดูดิไอจีมึงดูดิโดนหามกลับโรงพยาบาลหมดเลยมึงดูไอ้ทับโดนหามกลับโรงพยาบาลหมดเลย มึงดูดิ
เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเซิร์ฟไอ้เหี้ย
อะไรกูฆ่าหมดเลยกูฆ่าหมดเลย
ถ้ามึงจะเล่นคนเดียววันหลังกูไม่เล่นก็ได้
เออเออ
ได้พี่พันเลย
เฮ้ยดูดิ
แล้วมาเล่นคนเดียว
หมอครับแป๊บนึงครับหมอหมอแป๊บนึงครับขอขอขอถ่ายรูปหน่อยครับไม่ได้ขโมยตกครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ
ไอจีมาดิจีมาดิจี
ไอจีจีเข้ามาจีเข้าเข้ามาเพื่อนยูเป็ดยืนหน่อยยูเป็ดยืนหน่อยเดี๋ยวให้ทิปคุณหมอจ้ะโอเคครับคุณหมอไอเนี่ยแอคหน่อยดิเพื่อนชิดหน่อยชิดหน่อยแอคหน่อยท่าหน่อย
จะรีแล้วพี่
ชีด เอาครับคุณหมอ
เดี๋ยวผมแขน
เคลียร์ยับเลย
มีแขนแน่นอน
แต่ตะกี้
อะไรนะ
เก็บรถเก็บรถ
อะไรนะ
จะรีแล้ว
เฮ้ย
เอาไม่ทัน
เดี๋ยวเอาเข้าให้แหละ
เจ็ดจัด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  ตอบวะ ตอบวะ ชอบว่ะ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  พี่พี่เปาไอ้จีพี่ปันอ่ะสนุกว่ะ